แบบนี้นะคะก็เรียกว่าเป็นสถิติได้ด้วยเหรอคะเนี่ยแหมไปเจอมาค่ะ เอามาเล่าให้ฟังแล้วกันค่ะ คือต้องบอกว่าหัวเราะก็ไม่ออกนะคะร้องไห้ก็ไม่ได้ค่ะ กับสถิติที่เขาบอกนะคะว่าวันนี้ค่ะ Blackpink นะคะได้ทำลายสถิติค่ะ ไม่คัมแบ็กวงนะคะมานานกว่าหนก่อนค่ะ โดยนะคะคราวก่อนเนี่ยนับได้นะคะก็คือ 1 ปี 2 เดือนกับ 21 วันค่ะ แต่มาคราวนี้นะคะทะลุไปเป็น 1 ปี 2 เดือนกับ 22 วันแล้วนะคะ คุณผู้ชม โอ้ย Blink นี่ก็ช่างนับจริงๆค่ะ ก็วงแม่ค้านะ พวกเธอค่ะยังคงสนุกสนานนะคะ กับการขายของอยู่ค่ะ ขนาดว่าไม่คัมแบ็กนะคะ แอบหนีไปขายที่นอนค่ะ ผลก็ปรากฏว่านะคะ Brand Reputation Ranking ค่ะ ของที่นอน ACE Bed นะคะ ที่สาวเจนนี่เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ย ก็ยังนะคะขึ้นอันดับที่ 1 อีกด้วยนะคะ คือไม่ใช่แค่ run ในวงการเพลงเท่านั้นนะคะ เพราะว่าปกติเนี่ยพวกเธอก็จะอยู่ใน top 10 อยู่แล้วนะคะ แต่มาคราวนี้ค่ะ ไปวงการที่นอนค่ะ เธอก็ไม่ทำให้ผิดหวังค่ะ ได้อันดับที่ 1 มาครองอีกด้วยค่ะ ส่วนด้าน Lisa ค่ะกับโรเซ่เนาะก็มีการสร้างสถิติใหม่ๆนะคะ อัปเดตล่าสุดค่ะเขามีการประกาศผลนะสรุป Top Artist นะคะที่มี MV ในปีนี้ค่ะ ที่เขานับเป็นนาทีต่อนาทีนะคะว่า 1 นาทีเนี่ยมีคนดู MV เนี่ยเท่าไหร่นะคะ ก็ปรากฏว่าค่ะเพลงลลิสาของน้อง Lisa ค่ะ ก็ทำยอดวิวนะได้สูงสุดด้วยค่ะ 1 นาทีนะคะทำได้ค่ะอยู่ที่ 137,710 วิวนะคะ ในขณะที่นะคะ On the Ground ของโรเซ่ค่ะ ก็ทำได้อยู่ที่นะคะ 92,725 วิวนั่นเองค่ะ ก็เรียกว่าค่ะทั้งคู่นะคะตอนนี้ค่ะก็ควงกันนะได้อันดับที่ 1 แล้วก็อันดับที่ 2 นะคะตามลำดับนี้เลยค่ะแม่เดี๋ยวนี้เขานับยอดวิวนะกันเป็นนาทีต่อนาทีกันแล้วนะคะ ส่วนที่เหลือก็เป็นศิลปินเนาะที่ติดอันดับนะคะ top 5 นะคะได้ 5 อันดับตามนี้เลยค่ะ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีของทั้งสองสาวนะคะแอดก็เอามาอัปเดตให้ดูด้วยเลยแล้วกันค่ะแหม Blink นี่ก็ช่างจดจำจริงๆนะคะ ตอนนี้ค่ะ Blackpink ค่ะไม่ได้คัมแบ็กวงนะคะมา 1 ปี 2 เดือนกับ 22 วันแล้วนะคะทำลายสถิติเดิมละของตัวเองไปแล้วด้วยค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า